โรคไตนะคะ การเลือกรับประทานอาหารถือเป็นหัวใจหลัก ที่จะช่วยให้เราชะลอไตเสื่อมได้ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ ไข่ขาวนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งโปรตีนที่แนะนำแล้วก็เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตเลย เพราะหนึ่งนะคะ ฟอสฟอรัสต่ำ ไตเสื่อมนะคะ การขับฟอสฟอรัสส่วนเกิน ก็จะทำได้ลดลงด้วย การควบคุมฟอสฟอรัสในโรคไตจึงสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องป้องกันภาวะฟอสฟอรัสในเลือดสูง ฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะ ก็จะดึงแคลเซียมออกจากกระดูกทำให้กระดูกพรุนได้ และที่อันตรายกว่าก็คือทำให้แคลเซียมนะคะ ไปเกาะตามหลอดเลือด เสี่ยงต่อโรคหัวใจหลอดเลือดได้ ไข่ขาวนะคะ มีฟอสฟอรัสต่ำมาก ในขณะที่ไข่แดงนะคะ จะมีฟอสฟอรัสสูง ไข่ขาวนะคะ จึงเป็นแหล่งโปรตีนที่ปลอดภัย จะช่วยให้คนที่เป็นโรคไตได้รับสารอาหารที่จำเป็น แล้วก็ลดภาระการทำงานของไตด้วยค่ะ สองก็คือเป็นโปรตีนคุณภาพสูง ร่างกายของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคไต แต่ก็ยังต้องการโปรตีนที่ใช้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย แต่ขณะเดียวกันโปรตีนที่มากเกินไป ก็จะสร้างของเสียนะคะ ให้ไตทำงานหนักขึ้นได้ ไข่ขาวจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วน ทำให้ร่างกายนะคะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ยังสร้างของเสียน้อยด้วยเพราะเมื่อร่างกายนะคะนำโปรตีนไข่ขาวไปใช้ก็จะเกิดของเสีย เช่นยูเรียขึ้น ในปริมาณที่น้อยกว่าโปรตีนจากแหล่งอื่น ทำให้ไตที่เหลืออยู่ของเราทำงานเบาลงนั่นเองค่ะ สาม ไขมันและก็คอเลสเตอรอลต่ำ ดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ในผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็จะเกิดความเสี่ยงโรคหัวใจ และความดันสูงร่วมด้วย การเลือกอาหารก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพโดยรวมด้วย ไข่ขาวนะคะก็มีไขมันต่ำ คอเลสเตอรอลต่ำ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีและปลอดภัย ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของภาวะไขมันอุดตันในหลอดเลือดได้ แต่ถึงแม้ว่าไข่ขาวนะคะ จะเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีย่อยแล้วของเสียน้อย แต่การทานโปรตีนนะคะ เราก็ยังต้องจำกัดปริมาณการทานโปรตีนตามระยะไต นอกจากการเลือกทานอาหารแล้ว การมีตัวช่วยเสริมก็กลายเป็นอีกสิ่ง ที่หลายคนมองว่าจำเป็น โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลไตและสุขภาพ ปัจจุบันนะคะก็มี umi เป็นอาหารเสริมนะคะที่อยู่ในรูปแบบเจล รับประทานง่ายค่ะ ภายในนะคะก็จะมีฟูคอยแดนจากสาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งก็ถูกพูดถึงในงานวิจัยระดับสากลด้วย ทำให้หลายคนนะคะเลือกใช้ umi เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เราควรมีติดตัวเลยค่ะ พร้อมกับการปรับพฤติกรรมการทานอาหารและชีวิตประจำวันควบคู่ไปด้วย หากใครนะคะสนใจสั่งซื้อหรืออยากจะสอบถามข้อมูล ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ